มีอะไรอีกอะเล่าอีกสิขอแบบแรงๆมีแรงๆบ้างไหม
ก็มีแบบว่าชวนเราดูหนัง
อืม
คือดูที่ไหนดูที่โรงหนังหรือดูที่บ้านเขา
<laughs> โรงหนังครับ
แล้วเราไปปะ
อ๋อ
ไปครับ
ไปด้วย
เลิศ
เขาซื้อป๊อปคอร์นให้ไหม
ซื้อให้ครับ
ซื้อน้ำให้ไหม
ซื้อให้ครับ
กี่แก้ว
แก้วเดียวครับ
แก้วเดียวด้วย ว่ามึงไม่ไม่
แล้วดูดแก้วเดียวกันเลยเหรอ
มึงไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
แล้วดูดแก้วเดียวกันด้วยเหรอ
ครับ
ไม่เราไม่เอะใจเหรอแบบทำไมพี่ซื้อมาแก้วเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเอะใจบ้างครับแต่ว่าก็ดูดกับเขาดีกว่าครับ
อ่ะ เลิศ
ไว้กระตะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ หนุ่มหล่อวันนี้ยิ้มใหญ่เลยหนุ่มหล่อเล็กเล็กดัดเวอร์
เล็กดัดดุมเล็กดัด
เออ
แนะนำสีมาจากไหนเราชื่ออะไร
อ่า
สวัสดีครับชื่อนายชวรัตน์อภิสรคณันครับชื่อเล่นชื่อวณิชครับครับ
อยู่มอะไรครับ
ม สี่ครับ
น่าดูเด็กอยู่เลยนะคิดว่ามสองมสาม
เออ อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าครับ
โอเคสิบห้า
อ่ะสิบห้าแต่อยู่มสี่เหรอแสดงว่าเขาเรียนไวใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
เรียนสายไหนอ่ะ
อืม
วิทย์คณิตครับ
ยากปะ
ยากสุดๆครับ
พี่ดูเราสูงสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อืมเป็นนักกีฬาเป็นอะไรด้วยปะ
อืม
เป็นนักกีฬาบาสครับ
อ่าเล่นบาสเรียน
อ่าดอกบาสเนาะ
ครับ
อ่าแล้วเป็นไงที่โรงเรียนแบบว่าโรงเรียนชายล้วนปะ
ใช่ครับชายล้วนครับ
แล้วแบบบรรยากาศของโรงเรียนชายล้วนเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศก็ดีมีเพื่อนสนุกเฮฮาครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีพวกแบบพวกดีบ้างไม่ดีบ้างครับ
มันก็มันในสังคมมันก็เป็นแบบนี้แหละเธอ
ทุกที่น้องไม่ใช่ที่โรงเรียนน้องที่เดียวหรอกแล้วอยู่ในแบบมีเพื่อนสนิทมีกลุ่มมีแก๊งอะไรเขามา
มีครับ
ตีไหม
ไม่ไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไหม
แล้วแก๊งเรามันเป็นแบบไหนอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเล่น เน้นเล่นไม่เน้นเรียนครับ
เน้นได้ไม่เน้นเรียนนะครับอ่ะอยู่โรงเรียนคือมีวิชาที่แบบเราชอบเรียนบ้างไหม
มีครับ
วิชาอะไรครับ
พละครับ
พละ
ครับ
นักบาสนะเนาะหรือว่า
ครับ
เป็นนักกีฬาไง
ง่ายสุด
ง่ายสุดแล้วครับเราถนัดด้วยครับ
แล้ววิชาที่ไม่ชอบล่ะ
คณิตเลยครับ
แล้วทำไมถึงไม่ชอบคณิตอ่ะ
มันคำนวณเยอะครับผมไม่ชอบครับ
อะไรฟิสิกส์เคมีชีวะล่ะ
สูตร ฟิสิกส์ไม่ชอบเลยครับแต่ชีวะกับเคมีก็พอได้ครับ
อ่ะแล้วนี้เราเรียนด้วยแล้วเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยมันยังไงแบ่งเวลากันยังไง
หลังเลิกเรียนครับบาสจะซ้อมแค่วันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์เลิกใช่ครับอาทิตย์เช้าถึงเย็นๆดึกๆครับ
อาทิตย์ด้วย แล้วก็จะกลับบ้านกลับช่องกี่โมง
ก็ประมาณทุ่มสองทุ่ม
โอ้ไม่ดึกมาก
แล้วเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนมันเป็นเรียนชายล้วนเนาะ
อืม
ใช่ครับ
คำว่าชายล้วนไม่มีชายล้วนจริงถูกไหมเพราะว่าพ่อแม่จะส่งสตรีเหล็กเข้าไปอยู่ในโรงเรียนชายล้วนอยากจะถามว่ามีสตรีเหล็กมาจีบเราบ้างปะ
ก็ต้อง
มีมีครับ
เรา welcome ปะ
welcome ได้เลยครับ
โอเค
นี่หรอแล้วเขาจิกเรายังไงอ่ะ
มันมาแนวไหนคือแบบว่าเห็นเราน่ารักก็มาแอลมาเตาะเราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะเขาจิกเราหรือเราไปจิกเขา
ก็มีบ้างครับ
บ้างคือสับกันไป
ใช่ครับ
เราเราเราเทียเรื่องแล้วเราเขามาจิกเราก่อนดีกว่า
เออเออเราซีเราซีมันเลิศกว่า
มันยังไง
ก็เหมือนแบบว่าเวลาเดินผ่านก็จะแซวบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
แต่ว่า
หล่อจัง
อืม
อ๋อแต่เธอหน้าตาดีจริงพวกเล็กกู้ก็หิวเธออยู่สภาพเธออ่ะ
ใช่ไหมคิดว่าจะน่าจะดีไหม
ก็คิดว่าดีอยู่ครับ
เออดีอยู่
เฮ้ยมาแล้วมั่นใจ
มั่นใจใช่ไหมแล้วก็ทำไงพอแซวพูดแล้วทำไง
<laughs> ยิ้มมาเขินอย่างนี้
เขินบิดไหมเขินบิด
บิดนะครับบิด
เออบิดด้วย
เออ คือเราก็เซลเขาก็เซลเราอะไรอย่างงี้แบบเตาะเตาะกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วเวลาน้องไปแซว เขาล่ะ
แซวแบบทำให้เขาเขินบ้างครับ
ทำไงอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ย
เรียก
อ่ะมา
พี่แอนนาครับ
ครับยังไง
ขอขอตังค์หน่อยครับ
อันนี้ไม่ใช่แซว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เซลอันนี้มันจะหลุดนี่กูแล้ว
ฟัง จำไว้ไม่ต้องขอส่งส่งอันนี้ไปเลย คิว อาร์ ไปเลย
คิว อาร์ ไปเลยให้มันจบไปเลยการจีบที่ดีที่สุดคือพร้อมเพย์ที่มันสแกน
จบ
คิว อาร์ code อะ
ส่งไปเลย
ส่งไปเลยถ้าการตอบรับแล้วมีตัวเลขเด้งขึ้นเท่ากับจีบกัน
จีบกัน
โอเคไหมโอเคนี่คือเป็นการทักทายของเจ๊
โอเคครับ
เราเจอแบบไหนที่แบบรุนแรงรุนแรงบ้างไหม
ก็มีแบบมาแกล้งมาแกล้งแบบตบมาตีเล่นๆนะครับ
แกล้งยังไง ตีเล่นเขาตีไง
ตีแบบ
แบบเนี้ย
เพี้ย
ไม่
อย่างนี้เหรอ
ตีไหล่แตะไหล่บ้างเงี้ยใช่ครับ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอแค่เนี้ย
แตะไหล
ครับ
แต่อะไรแล้วไงต่อ
เราก็แกล้งคืนนะครับตีเขาคืนบ้าง
อ่ะพี่แอนลองสาธิตเออ
อ่า
อันนี้ไม่แกล้งคืนนะเนี่ย อันนี้คือแบบโอบเข้าไปเลยเออแล้วเขินไหม
<laughs> อบเลย
เขินครับ
เอ้ยใจเต้นแรงไหม
แรงครับจะจะหลุดออกมาแล้วครับ
หืมกับพี่แอนหรือกับเพื่อน
กับพี่แอนครับ
เออจ้ะ
ได้ฉันก็ได้
อันนี้ไม่น่าไม่น่าจะตื่นเต้นนี่จะตื่นตัวตื่นตื่นตระหนกตื่นตระหนก
ตื่นตลกเลยเหรอ
ตื่นตระหนกมีอะไรอีกอะเล่าอีกสิขอแบบแรงๆมีแรงๆบ้างไหม
ก็มีแบบว่าเขา reply story มาบ้าง
เห็นปะมาละเห็นปะมาทีละอย่างเออ
อ่ามันยังไงเล่าสิ
ก็เหมือนว่าชวนมาเราดูหนัง
อืม
คือดูที่ไหนดูที่โรงหนังหรือดูที่บ้านเขา
<laughs> ลงหนังครับ
แล้วเราไปปะ
อ๋อ
ไปครับ
ไปด้วย
<laughs> เลิศ
ใจง่ายเดี๋ยวนี้
เออเออเออแล้วมันยังไง
ชมดูเรื่องอะไรก่อนโฟคิง
ไปดูไม่ใช่ครับโมโมนาโมนาน่าสองอะไรเนี่ยครับ
โมอาน่าสองอ่ะ
โมอาน่าสอง
ก็เลยคนเร็วๆนี้เลยสิ หนังมันไม่เข้าโรงป่ะหรือเพิ่งเข้า
เพิ่งเข้า
ไว้
เพิ่งเพิ่งเริ่มไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เออไหนเล่าสิ
มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบสะกิดป้อนน้ำป๊อปคอร์นก่อนนะใครเลี้ยง
เออเออเล่าสิ
เขาครับ
เขาเขาเลี้ยงใช่ไหม
ครับ
เขาซื้อป๊อปคอร์นให้ไหม
ซื้อให้ครับ
ซื้อน้ำให้ไหม
ซื้อให้ครับ
กี่แก้ว
แก้วเดียวครับ
แก้วเดียวด้วย ว่ามึงไม่ไม่
แล้วดูดแก้วเดียวกันเลยเหรอ
มึงไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
มึงไม่ธรรมดาแล้วจากที่มึงเล่ามาตอนแรกกูงงจะธรรมดาแล้วดูดแก้วเดียวกันด้วยเหรอ
ครับ
ไม่เราไม่เอะใจเหรอแบบทำไมพี่ซื้อมาแก้วเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเอะใจบ้างครับแต่ว่าก็ดูดกับเขาดีกว่าครับ
อ่ะ เลิศ
เลิศ
ปล่อยใจสนุกสนุกนะปล่อยใจอย่า
ครับ
เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาของมันเริ่มมาขอเหตุการณ์แบบเน้นๆ
ไปคิดอะไรมาก
ก็มีจับมงจับมือบ้างอะไรเงี้ยครับซบลงซบไหล่
ใครตบใคร
มีบ้างผมเนี่ยครับ
ส่งเขาด้วย
เลิศ
เอาดี
เลิศนะ
เราก็ลายแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยใจสนุกปล่อยใจลื่นเริง
เนี่ยสมมติเป็นสมมติอันนี้นี่คือแบบเจ้ที่พาไป
เออเออแล้วทำไมไม่สมมุติมึงเรามาสมมุติกูทำไม
ผมจะได้คอยโฟกัสให้ได้ไงเออ
โอเค เอามา เออเลิศ
จริงเหรอเจ๊แล้วเจ๊ทำไมรูปไลค์ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ใครอ้อนใครเนี่ยเขาอ้อนเราหรือเราอ้อนเขา
น่าจะเป็นผมมากกว่าครับ
ไอ้ลายนะเนี่ยเออเลิศ
เลิศนะ เลิศนะ
คือเขาเป็นคนมาชวนเราแต่เราไปอ้อนเขา
ครับ ครับ
ทำไมเขาหน้าอ้อนเนาะสภาพเป็นแบบไหนอย่างนี้ดีกว่า
สูงขาวอะครับ
คือผมยาวป่ะผู้หญิงป่ะ
ยาว
อ๋อเขาเขาร่างผู้หญิงเจ้
อ๋อโอเคสนุกลูกไม่คิดอะไรมาก
อ่านอกจากศพแล้วมีอะไรอีกนอกจากศพแล้วมีอะไรอีก
ก็ก็มีแค่นี้ครับทั้งเรื่องอะครับ
ทั้งเรื่อง
ศพทั้งเรื่อง
ครับก็มีจับมือบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ชิบหาย จับด้วยจับยังไงพี่แอนโชว์
เนี่ย
อุ้ยประสานมือด้วย
รอด
โอ้ชิบหายละ
เก๋ว่ะ
กูไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วสุดท้ายวันนั้นที่โรงหนังจบด้วยยังไง
เขาพาไปส่งบ้านนะครับ
ได้เจอกันอีกป่ะหรือว่าแยกย้ายไปละ
ก็แยกย้ายกัน
มีเรื่องเหลียวสู่บ้างไหมที่แบบว่าแบบว่าความสัมพันธ์ระหว่างเก้งกันเลยอะไรอย่างเงี้ยกับเด็กผู้ชายเด็กนักเรียนเพราะหนูเรียนชายเทมันน่าจะมีเรื่องเหลียวสิวเหลียวสู่กันนะบ้างนะ
มีครับ
เล่าสิ
ก็เหมือนเขาฟอลมาครับแต่เห็นว่า
ค่ะ
ไอ จี เขามีฟอลร่วมเพื่อนผมเยอะ
อ่า
ก็เลยฟอลก็นึกว่าเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อืม
ผมก็เลยรับฟอลแต่วันนั้นเขา reply story ผมมา
อ่า
อืม
ผมก็เลยตอบผมนึกว่าเขาอยาก make friend นะครับ
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าอะไร
เขา reply ว่าน่ารักจัง
อ่
ค่ะ
ก็เลยบอกขอบคุณครับอะไรนี้ก็คุยกันยาวไปเรื่อย
า
อ่า
แล้วมีวันหนึ่งเขาเขาเริ่มเริ่มเข้าเรื่องอย่างนั้นแล้วครับ
ยังไง
น้องเคยทำไหมเคยทำบ่อยไหมอะไรเงี้ย
อ่าเคยทำไหมเดี๋ยวขอแปลเป็นภาษาสำหรับพวกเรานั้นมันคือการพิพากษาตัวเอง
ทำอะไร เคยพิพากษาตัวเองไหม
เคยครับ
มันเป็นธรรมดาของเด็กผู้ชายเปล่าวะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กผู้ชายอย่าไปคิดอะไรมาก
เออ คือแชทถามมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใช่ครับ
เราก็ตอบไปง่ายอย่างนี้เลยเหมือนกัน
ตอบแบบเหมือนตอบแบบ save save ตัวเองด้วยก็กลัวว่าจะเป็นอย่างอื่นครับ
อืม อ่าแล้วคือเขาก็ชวนเราพิพากษาตัวเองเหรอ
อ่า
ใช่ครับวิดีโอคอลมาเลย
อ๋อ
โชว์คอแล้ว
ครับ
วิดีโอคอล
เราเห็นเห็นหน้าเขาไหมว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
ไม่เห็นครับ
คือผี
ไม่ครับเหมือนเขาแค่ถ่ายช่วงล่างให้ดู
แล้วช่วงล่างเป็นแบบไหนอะเป็นของเอ่อของผู้หญิงหรือเป็นของหรือว่า
ของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
เป็นของผู้หญิงเลยเหรอ
อ๋อผู้หญิง
ใช่
อ๋อแต่ว่าเป็นแบบนี้มันจะทำให้ผู้ชายแบบว่าเออกล้วยทำงานไง
นิด
ตอนนั้นผมคิดว่าเพื่อนโทรมาก็เลยรีบรับพอรู้ว่าเป็นเขาผมก็เลยเพราะมันนึกได้ว่าเขาคุยเรื่องแบบนี้ครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็เลยรีบวาง
เด็กผู้ชายเรื่องปกติพี่แอน
เออ
เมื่อเกิดมีอารมณ์ร่วมเข้าไป
ใช่มันจะแคปรูปเราไปอ่ะ
แล้วน้องทำไป น้องโดนแบบเขาเรียกว่า save วิดีโอไว้อะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วสุดท้ายเขาก็มาเรียกเงินน้อง
เรียกเงินหนูแล้ววันที่หนูมีชื่อเสียงรูปพวกนี้จะขายได้มูลค่าเยอะมากอันนี้ก็คือเป็นตาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับ่เด็กๆนะที่แบบคิดว่าเออกูแบบว่ามีชะนีสวยๆมาคุยด้วยไม่ใช่ชะนีนะคะมันคือกระเลยที่แบบว่าแปลงร่างมาเนาะอย่าทำอะไรต้องคิดต้องใจเย็นๆมีสติจริงๆนะ
ใช ระวัง มีสติ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องพวกนี้
ก็ประมาณนี้พี่แอนเอออ่ะ
ประมาณนี้แล้วลดเนาะแต่ต้องรับให้ได้นะวันที่คลิปออกวันที่รายการออกไปเราเราคุยแนวนี้กันแล้วคนมันจะทักมาหาเธอนะเว้ยยิ่งไปดูหนังกับเขาด้วยอีดอกกระเทยทักแน่
เครียด เออฝากช่องติดตามมีมาเล่นเล่นไอจี TikTok ปะ
เล่นครับ
ไอจีแน่นอนเพราะว่าโดนไอจีไปแล้ว
ใช่
เล่น TikTok ด้วยปะ
เล่นครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากอินสตาแกรมก่อน
อ่ะ
C H A W A N R A T underscore แปดครับ
อ่านว่า
ชวรัตน์ครับ
โอเค
อ๋อเราชื่อชวรัตน์
ใช่ครับ
ชื่อไอจีกับชื่อ TikTok ชื่อเดียวกันเหรอ
ไม่ครับ
อ่า TikTok
อ๋อชื่อ TikTok
TikTok นอที่แปลว่านิดครับ
ฮะ
อ๋อ
นอที่แปลว่านิด
เออพิมพ์พิมพ์
นอที่แปลว่านิด
อ่อนๆให้แบบว่าแฟนๆรายการเขามาติดตามเราหน่อยมองเข้าไปที่กล้อง
แล้วก็บอกเออมาฝากติดตามช่องเรา
เออติดตามช่องเราหน่อย
พี่พี่แฟนคลับครับฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ
แค่นี้เลย
ครับ
อ่ะติดตามด้วยนะครับน้องนิด
ติดตามด้วยนะนะ
อ่ะพี่แอนเราถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
ใช่
เป็นธรรมเนียมน้องนิดคนที่มาของรายการเราเนี่ยจะต้องพูดคำว่า
พี่นากับพี่เซฟจะพูดคำว่าวัยกระเตาะ
อืม
หนูจะคำว่าวิเสียว
เอานะพร้อมนะ
พร้อมครับ
อ่า
สามสองหนึ่ง
วัยกระเตาะ
วัยกระเตาะอุ้ยเสียว
โอเค เสี่ยวกระชับมากเซฟนะครับ
เทียนาจ้า
แล้วก็น้อง
นิดครับ
ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รายการวัยกระเตาะวิเสียวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไว้กันตา
เออเสียว